น่าเที่ยวเก้าอี้มาเนาะไอ้เหี้ย แล้วไปเอาเก้าอี้ไป มึงใส่
มึงสินั่งมึงสินั่งบ่ล่ะ
แล้วมึงเออได้เบิดละ
กูบ่นั่งได้นี่กูยืนถ่าย
เออ ได้เบิดละ กูยืนมองอยู่นี่ล่ะ
ครับในช่วงต่อนี้
เมื่อยก็นั่งเท่านั้นล่ะ
ขอนำพาท่านเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศ รุ่นU15 ปี ผ่านไปครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นการพบกันระหว่าง
เส้นออกมา
กาญจนาภิเษก ชัยภูมิพบกับ ปะไทยเอฟซี นี่แหละครับมาถึงคู่ไฮไลท์ของงานนะครับ ส่วนสนาม รุ่นU12 ปีเป็นการพบกันระหว่าง เสรี จากบุรีรัมย์พบกับชลประทานอะคาเดมี่จากนครราชสีมานะครับ เอาเลยครับเริ่มเลยนะครับ เรา ให้กำลังใจทั้งสองสนามเลยนะครับมาถึงตรงนี้เนี่ย เรียกว่า เอาบุญบ้านเขาพี่น้องเลย บุญผาป้าปีเนี่ย บอกกันคนละ 2,000 ก็จะได้หมอลำคณะ 300,000แต่ว่าวันแมนนี่นะผู้บอก20 บาทเต้นนาห้ายังขึ้นมวนก็มูพี่น้องเลยเอาว่ากันไป งานบ้านเขา นี่แหละครับ คู่ใหญ่คู่ชิงชนะเลิศเนี่ยกว่าที่จะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ย ต้องผ่านอะไรมาบ้างนะครับ เพราะว่าทุกคันนี้ทุกทีมเนี่ยเตรียมตัวมาอย่างดีนะครับ
ลิน เขาไปขอนแก่น
วันนี้ก็ถือว่าเกมนี่
อาทิตย์นี้ล่ะ
50-50 เลยนะครับเนี่ย U15 เสื้อสีน้ำเงินคาดเหลืองกางเกงน้ำเงินเนี่ย กาญจนาภิเษกชัยภูมินะครับ ส่วน เสื้อสี ส้มกางเกงดำเนี่ย คือปะไทยเอฟซี นี่แหละครับก็ต้องบอกว่า วันนี้พวกเขาเนี่ย มาถึงตรงนี้ได้เนี่ย
อันนี้เพลงหยัง
มันก็ต้องมีดีที่สุดนะครับ
ไอ้ชลประทาน
กับดีที่สุดเท่านั้นนะครับ ที่ทำให้พวกเขามาถึงตรงนี้
มาจากไหน มาจากไหน
ใครจะเป็น the winner ในครั้งนี้นะครับ
ห้องน้ำอยู่ไสแม่ ห้องน้ำ
โอ้โหนี่นะครับเสื้อสีส้มเนี่ย
นั่งพอนี่
กางเกงสีดำเนี่ยคือปะไทยเอฟซีจากโรงเรียนปะทายนะครับเนี่ยส่งเข้าประกวด
นั่งได้บ่ ได้บ่
ติดตัวเพชรเกอร์ยิงได้7 20ขึ้นมา บอลอยู่ที่ประทาย20ประทาย ขอเข้าไปเอาเสียต่อไปไม่ต้องจับเลยครับเอาพลิกตาไม่ได้ครับเนี่ยผู้รักษาประตูเนี่ย นี่ครับเซฟพากาญจนาเข้าสู่รอบชิงมาแล้วนะครับเนี่ย คือเกมนี้เป็นเกมคู่ชิงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มีโอกาสพอทีเดียว ประธานนี่ก็สู้สุดใจแน่นอนวันนี้ เพราะว่าแต่ละทีมก็ต้องการสร้างสรรค์ผลงานนะครับ ให้กับสถาบันของตัวเองนะครับ พอทั้งสองทีมนี่ โรงเรียนส่งเข้าประกวดเลยนะครับ นี่ประทายยกทดข้ามมา โอ้โห ประทายก็ เรียกว่า สอง อยู่ในเขตทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ แดนบุรีรัมย์เลยนะครับเนี่ย พวกเขามาวันนี้เนี่ย ส่วนกาญจนาพิเศษนี่นะ ทางไปตาดตูนละพี่น้องโรงเรียนของเขาเนี่ยถ้าไปตาดตูนจะอยู่ขวามือนะครับ แยกไปประมาณ กิโลเศษๆนะครับ นี่กาญจนา 14
ตัวผู้ตัวผู้ ตัวผู้ทางนี้กูปวดนิ้ว
กาญจนาต้นเข้าไป ประทายโต้กลับมา
เนี่ยหมุนหมุนตามบอลเนี่ย
20ประทาย พักหนึ่งจังหวะ
เร็วปวดนิ้ว
เนี่ยไปว่าจะถึงผู้รักษา
เนี่ยหมุนนี่หมุนนี่
เออ
ประตูกาญจนาเลย
มึงไปหาหมอเงี้ยอะไรได้ละ
จับไว้จับไว้ตามฟุตบอลนะ เงี้ยวบอลไหนเนาะ
นี่ ผู้รักษาประตูเตะช็อตมาบอลมาที่10ของกาญจนาเจ็ดกาญจนา
หาหมอเงี้ย
แม่บอลคู่นี้ตอบโต้พอกันเลยนะครับ โอ้กาญจนาในการไลฟ์สดตลอดนะครับ นี่แหละครับตรง ภาพบรรยากาศไปยัง FC ของกาญจนานะครับที่ชัยภูมิกัน ได้ดูกันนอกจากในสนามแล้วเนี่ย ที่บ้านยังได้ดูกันอีกนะครับ7ของ ประทายนี่ให้บอลเข้าไป ต้องเชียร์ให้ขาดนะครับกาญจนา เพราะว่าประทายก็ถือว่ามาถึงตรงนี้ได้เนี่ย เรื่องไม่มีอะไรที่กลัวกาญจนาเลยนะครับ นี่แหละครับนักเตะจาก ท้องทุ่งกุลาร้องไห้ ประทาย FC นี่ประทายตอบโต้มา38จุดผู้สนมา นี่ต้องอ่านทุกช็อตเลยนะครับ กับเกมอย่างนี้นะครับ20พยายามวิ่งพาบอลไป บอลมาที่9ที่9ยังเนี่ยกล้าครองบอลในพื้นที่ระยะแคบๆนะครับผมยังกล้าเล่นครับให้ไป ให้กับ20จังหวะนี้20ดู ได้ให้กับเก้ากระจายกิโล นี่นะครับจังหวะนี้ถือว่าเป็นช็อตเด็ดของประธาน FC เลยนะครับ จากการเล่นในพื้นที่แคบๆนะครับ โอ้โห กาญจนาเนี่ยเกมช็อตไปเลยนะครับ โอ้โหเกิดอะไรขึ้นนะครับกับแผงหลังของกาญจนา7 20นี่7ของประทาย โอ้นี่ครับนักเตะเสาตัวเลขหมายเลข3ของประทาย FC เนี่ย ยกข้ามมา โอ้โหเกมอย่างนี้เปิดแรก 50-50 เลยนะครับ คือหน้าเสือนี่พอกันเลย ถือว่าเป็นศักดิ์ศรีของสองจังหวัดระหว่าง โคราชกับชัยภูมิเลยนะครับที่มาเจอกันเนี่ย14กาญจนา14แทงมา ที่10กาญจนาพยายามที่จะโอ้โหเจอสามประกบเนี่ย แต่จะไปยังไงครับ พยายามหาจังหวะไปให้กับ7 7สอดเข้าไป ไปหาเหลี่ยมที่จะเปิดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าโดน ผู้เล่นกองหลังของประธานนี่แล้วประกบทุกตัว นี่ในพื้นที่ในฝ่ายรับของประธานเนี่ย เขาก็เก็บรายละเอียด เรียกว่าไม่ยอมให้ผ่านง่ายๆนะครับ นี่กาญจนาให้มา14กาญจนา นี่7มาที่3ประไทย หยิบชดข้ามมาโอ้จังหวะนี้โอ้เพื่อนสามโดนต้องโอ้โหยังจะคุกบอลไม่ได้ โอ้ เตะจากฝั่ง ของตัวเองนะประไทยเนี่ย มาถึงหน้าประตูของชัยภูมิเลยนะครับ โอ้โห บอลอย่างนี้เนี่ยมันเกมเนี่ยกระพริบตาไม่ได้มันขึ้นอยู่กับจังหวะ
เย็ดก็บอลว่ะ
แล้วนะครับเนี่ยต้องอ่านเกมแบบช็อตต่อช็อตเลย2ไหลมา20ไหลมา23พยายามเปิดมา นี่8โอ้โหเกมการจนาตรงนี้เนี่ย เราต้องสติต้องตั้งให้ดีเพราะประธานได้พักเยอะกว่านะครับ พอความเหนื่อยล้า ของชัยภูมิเมื่อเจอเสนสิริในรอบสี่เนี่ยจะตัดไปเยอะทีเดียวเรี่ยวแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประธานอยู่สดกว่าแน่นอนในเกมนี้ ชัยภูมิคงต้องอาศัยชั่วโมงบินนะครับพาตัวเองเข้าบินให้ได้ โอ้โห นี่แหละครับเกมอย่างนี้เนี่ย
เต็มเลยกดเต็มเลย
ก็ต้องอ่านกันแบบช็อตต่อช็อตนั่นแหละครับ14ของ
ดีมาก
กาญจนาชัยภูมิ
ดีแล้วโอมดีแล้วลูกดีแล้ว
กับจังหวะฟรีคิกวันนี้เปิดเข้าไป นี่ข้ามคานไปอีกครับ มาเป็นสนามU12 ปีนะครับ มาเป็นการพบกันระหว่าง เสนสิริจาก บุรีรัมย์นะครับพบชลประทานจากโคราชนะครับ ยัง0-0เหมือนกันครับอันนี้ก็บิ๊กแมตช์ครับเนี่ย ในรุ่นU12 ปีเนี่ย เพราะว่าแต่ละทีมจะมา ผ่านด่านมาถึง รอบชิงชนะเลิศเนี่ยเราไม่มีดีนี่มาไม่ได้ครับเทียม34เนี่ย สีเหลืองก็คือ แสนสิริจากบุรีรัมย์นะครับเนี่ย ทั้งน้องๆทั้งกลุ่มสตาฟผู้ปกครองเนี่ยเรามาเต็มเลยทีเดียวจากบุรีรัมย์นะครับเดินทางมาที่โคราชบ้านเราเนี่ย มาพบกับผู้ชิงเนี่ย กับ ชลประทานอะคาเดมี่จากนครราชสีมา ครับก็ให้กำลังใจสำหรับทั้งสองฝั่งนะครับ ได้ลุ้นได้เชียร์กัน พวกเขาเนี่ย ก็ถือว่าคงฝันไปไกลละพี่น้อง วันหนึ่งก็อยากจะเป็นนักเตะในไทยลีกเหมือนกับรุ่นพี่ๆนี่แหละครับยัง0-0ครับ34มิจวาระตีลุยเข้าไป ที่13ของ เพชรศิริมาที่4โอ้โหนี่ ไปได้ก่อนนี่ก็ถือว่า ได้เปรียบ เยอะทีเดียวนะครับเนี่ยระหว่างเพชรศิริกับชลประทานในรุ่น12 ปีเนี่ย ต่อสู้กันไปนะครับ ไฮไลท์เลี้ยงสองสนามเนี่ย เราเตะพร้อมกันนะครับ แต่ทีวีเรามีช่องเดียว เดี๋ยวหันไปท้ายไปท้ายมาอยู่นะพี่น้องเลยเอา กับสนาม อายุ15 ปีนี่เลยครับ ก็ถือว่า ตอนนี้ความสดเนี่ย ระดับสายตาเซียนเนี่ยบอกว่าเป็นประทาย ต้องประทายนะครับ เพราะเกมที่เขาเจอบัวใหญ่เนี่ย เขาบอกงานง่ายกว่านะครับ แต่แล้วชัยภูมิเนี่ยเจอเสนสิริเนี่ยโอ้โห เจอเนี่ย เจอมวยก็ต้องว่ามวยหินครับ เขาผ่านมาได้ยังไงผ่านเสนสิริมาเนี่ย เรียกว่าใช้กำลังไปเยอะแล้วนะครับสำหรับกาญจนาชัยภูมิเนี่ย มันเลยเป็นบอล50-50กันเลยนะครับ นี่เราผู้รักษาประตูชัยภูมิเนี่ย ต้องออกแรงกันเยอะแล้วนะครับเพราะกองสดอีกที่ประไทย สองกาญจนา มาที่14 14พยายามยกข้ามมา ที่7 7กาญจนา8 14ประไทยจะทำยังไงจะเคลียร์ไว้ได้ไหม ยังมาโกรอบได้หมายเลข14เนี่ย โอ้โห นี่ก็ถือว่าเป็นนักเตะจากท้องทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ มันเป็นรอยต่อนะครับ ทั้งบุรีรัมย์ร้อยเอ็ดแถวนั้นเนี่ย เป็นข้าวมะลิที่หอมที่สุดในโลกแล้วครับ เอาหอมทุ่งกุลาร้องไห้พี่น้องเลย นี่แหละครับผู้รักษาประตูกาญจนา กาญจนายกข้าม มาถึงฝั่งพระไทยเลย7 7ไหลต่อให้8 8บอลออกที่ลงไปอีก ก็ถือว่าทั้งสองทีมนี่ ทางทีมในการ โรงเรียนเนี่ยเรียกว่ารอฟังข่าวดีอยู่นะครับ ว่าจะได้รับชัยชนะกับโรงเรียนหรือเปล่านะครับ ประธานก็รถโรงเรียนมาคันใหญ่เลยนะครับ ประธานเป็นโรงเรียนที่สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานะครับเนี่ย นี่หมายเลข7ของประธานเนี่ยโอ้ยิงเลยครับ โอ้ใจของเก่งยิงเป็นประตูเลยนะครับจากกลางสนามเนี่ย แม่ดูหน้าตาแล้วทรงผมเนี่ยเป็นนักเตะพันดุนะครับเนี่ย โอ้กองหลังเนี่ย เป็นจิตวิทยาทางการกีฬา ประเภทผิวสีเข้มเนี่ย ผมย้องๆนี่พี่น้องเลย นี่แหละครับ8 20 20มาที่9 9ของ ประทาย7 7ไหลมา พัทยาหาจิงจังหวะนี้โอ้โหขอบโทษเร็วเลยนะครับ สกอร์แรก จะเป็นของใครตอนนี้ทั้งสองสนามยัง0-0นะครับ เพราะว่าคู่ชิงชนะเลิศเนี่ยมันโอ้จะไปผู้สามดูโอ้จับบอลพลาดนะครับ จากการเตะใจในแดนของตัวเองของประไทยครับในอีกฝั่งหนึ่งข้ามไปถึงการเป็นประตูของ ตัวเองนะครับผู้รักษาประตูนี่ ไม่คิดไม่ฝันว่าบอลจะไป เร็วไปแรงขนาดนั้นนะครับโอ้ ผมบอกแล้วว่า มันจะพลิกตาไม่ได้ ความสดมันอยู่ที่ประไทยนะครับเนี่ย โอ้ คือตอนนี้กาญจนาในงานหนักงานยากนะครับตอนนี้ จากความผิดพลาดของตัวเองแท้ๆนะครับจริงๆบอลมาไกลเนี่ยการอ่านทางเนี่ยมันต้องอ่านออกแล้วนะครับ โอ้โห นี่แหละครับงานยากเข้ามาแล้ว9จะโดนตัดออกมา เนี่ยหมายเลข3เนี่ยโอ้โหกองหลังเสาโทรเลขครับจะเล่นลูกกลางอากาศแก่ไม่ได้เลยหมายเลข3เนี่ย โอ้20โดนตัดเกมออกไป โอ้กาญจนาเนี่ยตอนนี้ ก็ต้องบอกว่าช็อกไปเลยนะครับจากการเสียตรงนี้ เป็นมวยไม่ต้องโดนนับ8เข้าไปนี่โดนซึมไปเลย ซึมไปเลยนะครับเนี่ย กับสกอร์ตรงนี้ โอ้โห 7มาที่20โอ้โหนี่อัดเข้ามา สมาธิต้องให้ดีครับการจนาตรงนี้ เป็นมวยต้องทวงถามประตูกลับคืนมาให้เร็วนะครับเนี่ย ต้องทวนทะเลาะอย่างเดียวเท่านั้น สำหรับกาญจนา8 9 9ของ ประธานยิงลูกหมูนี่นะครับ ประธานไม่มีอะไรกลัวแล้วนะครับเนี่ยแต่น่าเสียจริงๆการจนาตอนแรกเนี่ย มันมา10-9แล้วนะครับเนี่ยพอลงสนามจริงๆแล้วเนี่ย โอ้ กับสนามอยู่12 ปียัง 0-0 อยู่นะครับเนี่ย กับฟรีคิกจังหวะนี้ของชลประทานเนี่ยเปิดเข้ามา แม่ เรียกว่าชลประทาน นี่ครับกับทีมครับ หมดเวลา